ย้อนเล่นมา
เอา ของ มันจะผ่านปุ่งงองได้ก็ ถ้าปุ่งงองจะผ่านมันได้ก็อัน คนตกว่ะ เอาตกของตกแล้ว
นั่นแต่กันแต่ อันนี้เงาหัวก็
ตัวได้ยัง
นี่
แต่พวกนี้จนจะเก่งนะ ฮะ
ตรงนั้นยังแห้งอยู่
มา
ใจ
ตัวนั้นใหญ่ก็วะ
ตัวพอสีพอกันนั่นคือพอลงก้อนตัวนี้สีใหญ่นะ
บอกกันหันนะ
มันนะ ต่างกันนะมันนะ
มาบัดเดี๋ยวนี้เอาผลมาจนนะ
สั้นดู
มา
มันข้ามแห้งนะ
เอาไผก็แห้งเลยไผวะ
โคตรข้ามคำพ้น มันได้ถ่ายเลยมั้ย
ตัวนั้นมาใหม่ โอ้ย
ยกเราเลย
เหินหากินนี่ฮะ
มันบิดแข่งกลาง <laughs> ตัวเองกลางนะ
นี่ทีพีได้เราเก่งนะกะ
เจ็บหน่อยปะเฮ้ย แข่งกลางอ๋อเดี๋ยวโอ๊ตกับโอ๊ตมาแล้ว
เนี่ย
อยู่ได้กำไรใครรุดละ
นี่ตักบ่เฮ้ย ฮะ
ข้ามดีนะตัวนี้แห้ง ก็อยู่เว้ยก็อยากแห่งวันเลย้
โอ
เขาใส่อยู่
ปืนมันงงเลยที่มึงพอ เนาะ
ข้ามแน่ไหม เอาเฮ้ยโดนสวบหงวะโอ๊ตกับโอ๊ตแล้วนะ
โอ้กำหมดเนาะ เนี่ยเปิ้นเนี่ยเปิ้นเนี่ยเปิ้น
เอาผมไม่เอา เดี๋ยวเอาเสือ
เนี่ยเปิ้น
ตกใจอยู่ มา
อ่ะ
ตกใจกันไหม
ทางนี้ของข้ามลูก ฮะ
ยังบะโดนแป้งเขากำเดียวหรอเฮ้ยอย่างเงี้ยนี่ ทำไม
เอาไว้ลูกเอาไว้ โอ้ย โอ้ยหานี่
ดักข้ามกันวะโลกแข่งนะ
โอ้
มีถามเขาก็
มันเอ็กของหาเนาะ
แสบขนาดนั้น
ก็เขาจี้ใส่
เอาไปนะ
โอ้ยไปกันแล้วเว้
บัดตื่นกะ
ยนะ
มันตื่นกะ
ไปกันแล้วเว้
แสดงว่ามันอดละมันโดนบิดแข่งกลางอีกเจ้าเหมือนกัน
ย ปูนะ
กูนี่
ปูเต็มนี่
ถือว่าอด แต่ผู้เนี่ยจะอดก็อดแล้วล่ะ
นั่นน่ะ ปัญหาปูนั่นน่ะปัญหาปูนั่นจะอดก็ไม่อดนะ ขนาดกวางลง มาใหม่นะ ถ้านี่ปอนไปได้หรือว่าเนาะ ฮะ
เดี๋ยวมไปเดี๋ยวเอา ขอลง
เกี่ยวหรอ สีบังงำเอ้ย
มีฝน
นะก็มียัง
มีฝน มันตื่นแต่ตะกี้กันวะ
โอ้ยมันจับเหลือกันโหอาวุธ
ตัวใหญ่กว่า
มันว่าแต่รู้
ตัวใหญ่กว่ากัน สะดุ้งเลยเฮ้ยกัน จะหลอดวะดิ สีเดิงนะกี้ <laughs> นี่เป็นหลอดแล้วมั้ง หาไหน
เอาวะ
โอ้ครับข้ามนะ พอข้ามนี่มันออกก็ออก
มันสู้ตึงสู้หมดได้อะเจ็บหมดเหลือเกินตัวนี้ ไปของเล่นใหม่มาบ้า ทีมงานเรา ทีมงานเราได้ของเล่นใหม่แล้วบ้าเจ็บปวดรถเบ้าแล้ววะ
ถ้ามันอยู่ได้แสดงว่ามันพอได้เหมือนกันเลย ได้ทั้งคู่นะ
โอ้
ไม่รอดว่ะ
ย โอ้ยเก็บตัวนี้เก็บเนาะฮะ
ไม่รอดว่ะ ไม่รอด ไม่รอดละ
โอ้ สองตัวนี้ถือว่าโอเค นี่นู้นตัวได้มั้ง ก้านกูก้านกี่อะ
นะ
นี่
คุณอีกครั้ง
กูนะ
คุณอีกครั้ง
ใส่อัพ แต่ตัวนั้นนาไข่นะ
ตัวได้ว่าอยู่น้ำอ้อยเหมือนเบิ่นตัวนี้ก็บอก นี่ตัวนี้นะอยู่น้ำอ้อยเหมือนเลยหมู
ตัวได้
ตัวนี้ ออกตัวสุดท้าย
จำเหมือนให้ดีเขากับนี่ วัดกันในสนามรบ โอ้อดปลดแต่ตัวนั้นอดงอม ฮะ เนาะ โดนสเปรย์แข่งเต้า ขนาดปืนงงกำนะ
อินพุตแต่กี่
ผูกออกไปได้กับวะยัง ฮะ
เพชรน้ำหนึ่ง
อ๋อ เพชรน้ำหนึ่งจะได้
เพชรน้ำหนึ่งก็มากี่ตัว
สาม
เนี่ยก็สามตัวเนี่ยก็
สี่ตัว สามตัวนี่มันหมดละ นี่เก็บกัน เก็บบ้านเขา นั่นชื่อได้แชมป์สักบาทหนึ่ง
ขอไปข้างบนไปอะไรเดี๋ยว
ตัวนี้นี่เต็มมือนะตัวนี้
เคยยากนะ
ตัวนี้ไง นั่นคงเลี้ยงออกเลี้ยงก็ ฮะ
เลี้ยงหัว เลี้ยงแต่
แต่คือชอบตัวนี้ขนาดนั้น
งามงาม แตกเลยตัวนี้
นี่นึกตัวเลย
ลงไปนะ
อยู่อันหนึ่งวะ
เป็นไฟเงี้ยเขาหนัง
นี่เพชรระดานกี่ตัวทศพล
เนี่ย ส่งไปเอามัด
ดี ฮะ
ตีนะ เอามาสองตัวที่น้ำปูหน้าปูอยู่ที่ปูนะ ก็ปูดำบนนะ
นี่นึกออกไหม
ตัวสะพนนะ
เดี๋ยวตัวเดียวอ่ะ
เออ
เกี่ยวมาวะน่ะ
ได้ลงน้ำแดงนะ ส่วนก็ปูกุ้มก็นั่นนะ
รุ่นนี้ก็ ตัวก็พูดนะ
กุ้มนะ
กูงบนะ
อันนี้มันมาเนี่ยนี่
กูงบกี่ผีไปนอกอ่ะ
เออ
เอาปูนั่นมาต้องเล่นเลยปูนั่นเอาคำตัด
มันได้ข้ามได้คือมันสักอย่างนะมันเนี่ย
เอาตัวนั้นแรกจับไว้จับไว้
นะเนี่ยละ
เอาแต่ตัดก็แต่นั่นเป็นคิดว่าเป็นกวางข้ามนะ เนาะ
นี่ ถ้ามันผิดแต่แบบได้เลยนะของยังมากวางเอง
สองตัวน่ะเก็บดีนะเลี้ยงเลยเลี้ยงมาคืนนี้เลย พอเราลงก้อนแล้วเราหูแล้ว
กวางไปกวาง นี่ได้หรอกวางวางเอา
อืม อืม
เอาสิเอาสิ
อืม
โอ้นะกวางมันไปเร็วเลยนะ
อืม
เออ
โอ้
ไม่โดนยังใส่
โอ้
เก็บมาติด
โอ้ โอ้ เราวันบ่ไอ้ห่าน่ะ
งานกวางมันติดเลย
โอ้
ไม่ติดเลยกวางเรา
ติ๊บบ่ เอา
ข้ามหมดแล้ว หมดแล้ว ข้ามมาแล้วเฮ้ย มึงบักใครเก็บเอาไกลเอา สีทำงานวะ ฮะ แข่งหลังสีทำงานวะ
สีทำงาน
เมฆอะ ใครอะวะ
เดี๋ยวเอาปูนี่ใส่ปูนี่วะ
โอ้ อะไรเหลียงไอ้
ไอ้โก้
นี่เอาไปทิ้งครับเอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้ง
เดี๋ยวบอกพูดนะทำอยู่ปะ
บอกนะ
หัวทรงหน้ามันเจ็บตัวเลย